ย้อนกลับไปเมื่อ 18,000 ปีก่อน พื้นที่ของเกาะอังกฤษและเกาะไอซ์แลนด์ หรือพื้นที่ที่ถูกเรียกกันว่าบริเตนที่เคยเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันกับทวีปยุโรป ซึ่งในสมัยนั้น พื้นที่ของทั้งสองประเทศเป็นเพียงดินแดนที่ว่างเปล่า ห่างไกลไร้ผู้คนอาศัยอยู่ มีเพียงแต่ทุ่งทุนดราหนาวเย็น ที่กั้นระหว่างบริเตนกับแผ่นดินส่วนที่เหลือของทวีปยุโรป และในยุคที่โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น สัตว์ป่าทั้งหลายเริ่มอพยพหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ทำให้มนุษย์ในยุคสมัยนั้น ตามรอยสัตว์ป่าเหล่านั้นไป จนได้พบกับดินแดนราบลุ่มอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่เรียกขานกันในภายหลังว่า ดอกเกอร์แลนด์ ตามความเชื่อของนักโบราณคดีนั้น ดอกเกอร์แลนด์เป็นเพียงสะพานแผ่นดินที่เชื่อมระหว่างทวีปยุโรปในปัจจุบันกับบริเตน แต่จากหลักฐานมากมายที่ถูกค้นพบนั้น กลับบ่งบอกว่าดอกเกอร์แลนด์เคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของเหล่านักล่า และชาวประมงในยุคหินกลางมาก่อน จนวันที่สภาพอากาศแปรเปลี่ยน ประกอบกับระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนดอกเกอร์แลนด์ต้องพากันอพยพโยกย้ายกันไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ จนกระทั่งถึงปลายยุคหินกลาง น้ำทะเลได้เข้าท่วมพื้นที่ดอกเกอร์แลนด์จนมิด และยังตัดขาดพื้นที่ที่เป็นบริเตนออกจากแผ่นดินใหญ่ ทำให้บริเตนกลายเป็นเกาะที่แยกออกจากแผ่นดินยุโรปดังเช่นปัจจุบัน ส่วนดอกเกอร์แลนด์นั้นได้กลายเป็นดินแดนที่หายสาบสูญไปจากแผนที่โลกตลอดกาล จนกระทั่งเมื่อปีคริสต์ศักราช 1985 ชาวประมงที่กำลังออกเรือหาปลาบริเวณแถบทะเลเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อกันว่าเป็นดินแดนดอกเกอร์แลนด์ที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก ในขณะที่ชาวประมงกำลังลากอวนหาปลาขึ้นมา พวกเขาได้พบกับซากฟันกรามขนาดมหึมา และเมื่อนักโบราณคดีได้ทำการพิสูจน์ เพื่อหาที่มาที่ไปของซากฟันกรามดังกล่าว พวกเขาได้พบว่านี่คือซากฟันกรามของสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่เคยอยู่และอาศัยในดินแดนแถบนี้ แต่ทว่าพวกมันได้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว และเมื่อเดือนมกราคมคริสต์ศักราช 2015 นักประดาน้ำชาวอังกฤษที่มีนามว่าดอวัตสัน เขาได้เดินทางไปดำน้ำที่ทะเลเหนือนอกชายฝั่งของเกาะอังกฤษ และได้พบเข้ากับผืนป่าขนาดมหึมาที่จมอยู่ก้นทะเลลึก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญต่างเชื่อว่าผืนป่าแห่งนี้คือพื้นที่ของดอกเกอร์แลนด์ ดินแดนที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกมากกว่าหมื่นปี ซึ่งในตอนนี้อดีตผืนป่าแห่งดินแดนที่หายสาบสูญได้กลายสภาพเป็นแหล่งเจริญเติบโตของปะการังธรรมชาติ และยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลน้ำลึก ทำให้เหลือไว้เพียงเรื่องราวในอดีตของดินแดนที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันกับทวีปยุโรปสืบไป